<laughs> เก่งจริงๆเลยกินเองก็ได้โอ้โห โอ้โหเดี๋ยวนี้เขาจะชอบกินเองนะคะทุกคนเขาจะเข้ามาขวดนมเอง หนูน้อยกุมภาพันธ์ครบ1 เดือนแล้วนะคะครบ1 เดือนเต็มเนาะ ก็แม่ก็สังเกตเอานี่แหละก็เลยแบบว่าให้เขาเกิดวันที่1 กุมภาเลยนะคะนี่ก็1 เดือนเต็มแล้วเนาะแล้วก็มีผู้ ดูดูดูทุกคนมีผู้ ดูแลอุปการะเขาแล้วนะคะเดี๋ยววันอาทิตย์นี้ก็จะเอาไปส่งที่บ้านใหม่นะคะก็เลยเอามาให้เพื่อนๆได้ดูช่วงเวลาของน้องความน่ารักของเขานู่นนะส่วนพี่ซันเดย์ก็ไป แต่เล่นกับพี่นิกกี้เห็นไหมทุกคนเดี๋ยวนี้เขาเก่งนะเขาจะนี่นี่นี่ดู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 เก่งนะนี่นี่เก่งเก่งเก่งเนี่ยจะกินเองนี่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  กินเองนะคะ ก็ตอนนี้ก็ เอาเข้ากระบะนั่นแหละกระบะทรายค่ะที่เขาเข้าห้องน้ำนะคะแต่ว่าคือกระบะที่บ้านเราเป็นของคนโตเนาะของแมวโตเขาก็ยังสูงยังเดินเข้าเองไม่ได้แต่เวลาเขาตื่นมาเขาร้องอ่ะถ้าแม่กินก่อนก็คือไปเข้าห้องน้ำถ้าปวดฉี่มากๆก็คือเขาจะเข้าห้องน้ำก่อนก็คือตื่นมา <laughs> โอ้ยซันเดย์ไม่เอาหลบไปก่อนซันเดย์อย่าบังกล้องแม่เดี๋ยวแม่ทำคลิปน้องก่อนเดี๋ยวน้องก็จะไม่ได้อยู่กับเราแล้วลูก ซันเดย์หลบแม่ก่อนลูก แม่ทำคลิปน้องก่อน เก็บไว้ดูนะคะเก็บไว้ดูแทนความรักความคิดถึงเนาะเราดูแลเขาเราก็คิดถึงเขาถามว่าถ้าเรามีกำลังเราก็จะไม่ปล่อยน้องไปหรอกอีกอย่างหนึ่งอ่ะพี่เตยอ่ะเขาเป็นภูมิแพ้นะคะมีอยู่ในบ้านหลายๆตัวก็ไม่ไหว <laughs> นะคะ ซันเดย์หลบก่อนลูกซันเดย์บังกล้องแม่นะลูก หลบก่อนสิลูกโอ้ยซันเดย์ก็อยากจะนั่นแหละ เดี๋ยวเขาจะชอบกินเองนะทุกคนเล่นด้วยอ่ะเหมือนเด็กน้อยอ่ะทุกคนพอกินเสร็จเนี่ยก็จะเล่นเห็นไหมเนี่ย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  นะก็โอ้ยจะฝึกให้เขา กินเองในถ้วยเขาก็ยังไม่กินเนาะก็คือเหมือนเขายังเล็กอยู่นั่นแหละก็ยังดูดนมดูดขวดอยู่นะคะก็ ก่อนที่เราจะปล่อยไปให้คนอุปการะเนาะเราก็เช็คเขาก่อนว่าเขามีความพร้อมแค่ไหนนะคะเพราะว่าอย่างน้อยๆเราก็จะได้สบายใจนะคะเพราะว่าถ้าเอาไปแบบว่า ดูแลอย่างดีอ่ะก็คือเราก็หมดห่วงหมดสบายใจถ้าเขาโอ้ยซันเดย์ออกมาก่อนเนาะเพราะว่าอย่างหมาแมวของเราเนี่ยเราเลี้ยงเราก็ต้องทำวัคซีนให้เขาทุกตัวนะคะทำวัคซีนให้ครบทุกตัวตรวจสุขภาพของเขาตลอดนะคะนี่แหละก็คือถึงบอกว่าเราไม่ค่อยมีกำลังตรงนั้นนะเพราะว่าแค่ค่าใช้จ่ายในเรื่องของอาหารนี่ก็แต่ละเดือนก็ไม่ใช่น้อยเหมือนกันเนาะ <laughs> ก็หาบ้านให้น้องได้แล้วมีผู้อุปการะน้องแล้วนะคะก็ขอให้น้องนำความเฮงความปังให้กับ คนใหม่นะคะลูก น้องมาหาแม่น้องก็นำความเฮงความปังมาให้แม่นะคะก็ คิดง่ายๆเนาะบุญเราสัมพันธ์กันแค่นี้นะคะบุญเราสัมพันธ์เราแค่นี้เนาะดูความน่ารักน่าเอ็นดูยิ่งกำลังโตนี่วิ่งตามแม่นี่ยิ่งอุ้ยน่ารักแม่บอกว่าถ้าเกิด เลี้ยงดูนานไปกว่านี้อาจจะไม่ให้ไปเนาะเพราะว่าเราก็จะผูกพันกับเขาเนาะเราเลี้ยงดูเขายิ่งเราดูเลี้ยงดูตั้งแต่เด็กๆแล้วเนาะเห็นพัฒนาการของเขาเนี่ยเขาตื่นมาเขาจะร้องหาแม่เลยนะเห็นแม่ได้วิ่งตุ้มๆๆหามากมาย ความน่ารักของเขา ดูทุกคนเดี๋ยวกินนมเสร็จ ก็เอาไปเข้ากระบะทราย เขาตื่นมาเนี่ยอันดับแรกก็คือต้องเอาไปเข้ากระบะทรายก่อน ถ้าเขาไม่เข้าก็คือไม่กิน นั่นนะดูดูเนี่ยจะเล่นนะทุกคนอ่ะเนี่ยจะเล่นเนี่ยดูดูนะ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 นี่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 ดูนะดูนะนี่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 เก่งอ่ะ เออเก่งอ่ะทุกคน อะไรติดจมูกลูกเอาออกก่อนเอาออกก่อนอะไรติดจมูกเนี่ย โอ้ยอะไรมันติดจมูกเอาออกก่อน เอา เนี่ยเขาจะหาขวดเองเนี่ยทุกคนนี่นี่เนี่ยจะดูดเองแบบนี้แม่เอาดูดให้ไม่เอาเนี่ย เนี่ยเนี่ยเนี่ย เก่งมากมายอ่ะเออ <laughs> แต่อย่างนี้จะไม่รักไม่หลงได้ง่ายก็ยังบอกว่าถ้าเจ้าของใหม่เขาเอาไปช่วงนี้พอดีเลยกำลังมีพัฒนาการดีเหมือนเด็กอะเนาะเด็กน้อยค่ะทุกคนอ่ะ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 เล่นอ่ะเล่นเล่นอ่ะอ่ะเล่นเองอ่ะ แล้วมันดูดขึ้นไหมล่ะนั่นน่ะ มันดูดขึ้นไหมล่ะเออมันดูดขึ้นไหมนั่นน่ะแล้วกินเองมันดูดขึ้นไหมอ่ะเนาะ อ่ะอ่ะ เล่นอ่ะกินอิ่มแล้วก็เล่นเหมือนเด็กเหมือนคนอ่ะทุกคนเหมือนคนจริงๆอ่ะ <laughs> อ่ะอิ่มแล้วอิ่มแล้วอ่ะอุ้ยอุ้ยอุ้ยไปเลียอะไรนะลูกโอ้มีแต่ผู้ไอ้ชมพู่ไปไปไปเข้าห้องน้ำไปเข้าห้องน้ำไปขอบคุณทุกการรับชมขอบคุณครับไปไปไปเข้าห้องน้ำ